ผมพูดเลยใครได้ไปใช้ต่อคันนี้ ไม่100,000รถ10กว่าปี นี่เป็น แรร์ไอเทมชัดๆ ยางปี 23 ครับ ยางไม่กี่เดือนเอง แล้วดูพี่เขาใช้ยางอะไรครับ Continental ครับ เรามาซื้อ Benz E250 Coupe นะครับ คันนี้เจ้าของมือเดียวเลย ออกที่ไหนมาครับพี่รถ
เป็นพระราม3เลยค่ะ
ครับรถศูนย์เลยใช่ไหมครับพี่
รถศูนย์เลยค่ะ
รุ่นนี้หารถศูนย์ยากนะครับ
เข้าศูนย์ตลอดเลยค่ะ ใช้คนเดียวขับคนเดียวนะคะ
นี่ครับ เจอเจ้าของตัว
รักมากค่ะ
ใช้งานเป็นไงบ้างพี่คันนี้
สุดยอดเลยค่ะ
ไม่มีชนเลยมั้งพี่
ไม่เคยมีชนค่ะ เข้าศูนย์ทุกระยะค่ะตัดใจขายค่ะ
ครับ เพราะว่าพี่เขารักรถจริงๆก่อนแล้วครับ ตัดใจขายครับคันนี้
ค่ะการบริการสุดยอดเลยค่ะต้องขอบคุณมากนะคะอุตส่าห์มารับรถถึงบ้านเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมวิ่งซื้อถึงที่ครับจบไปแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เทพมากเลยเดี๋ยวหาคนมาดูแลต่อให้นะ
เอาซื้อถึงที่เลยค่ะขอบคุณนะคะ คือเขาพาเรารวยอะค่ะพาเรามีธุรกิจอะค่ะ
อ๋อ ครับ
เรามีเขาเราก็รวยเลย
ตั้งแต่มีคันนี้ใช่ไหมครับ
ด้วยดีใช่ค่ะ
โอ้ขนลุกเลยเนี่ยพี่
เปลี่ยนหมดเลย
ครับ
ทั้งหมดเลย
เปลี่ยนโช้คอัพหมดเลย4ต้น
ใช่
ช่วงล่างเซ็ตใหม่หมด รีบมาดูรีบมาจัดเลยครับคันนี้